สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Summer Smart Classroom ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ตอนที่ 1 ค่ะ เรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ เราไปดูนาด้วยกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะมีคำถามว่าเราควรเติมอะไรลงไปในช่องว่างนี้ดีคะ ข้อที่ 1 ค่ะ มีคำว่า วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ เว้นว่างนะคะ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ค่ะ และข้อที่ 2 นะคะ มีคำว่า ใหญ่ เว้นว่างค่ะ เล็ก ลองตอบกันดูนะคะ ข้อที่ 1 คำที่หายไปก็คือคำว่า วันพฤหัสค่ะ ส่วนข้อที่ 2 คำที่หายไปคือคำว่า กลางค่ะ ทำไมเราถึงรู้ล่ะคะ เราไปดูวัตถุประสงค์ด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะจะให้ทุกคนนะคะ ระบุเป้าหมายในการเรียนเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ในการแก้ปัญหาค่ะ ลองระบุเหตุผลและเป้าหมายของตัวเองดูนะคะ เข้าสู่บทเรียนด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้ทุกคนได้ลองนะคะ นั่นก็คือคำว่า logical thinking ค่ะ logical thinking นะคะ มาจากคำว่า logical กับคำว่า thinking นะคะ ในพจนานุกรมออกฟอร์ดนะคะ ได้บอกว่า logical ก็คือ seeming natural reasonable and sensible ค่ะ ก็คือเป็นธรรมชาติ มีเหตุผลและสมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า thinking นะคะ ก็มาจาก the process of thinking about something เป็นกระบวนการคิดถึงบางสิ่งบางอย่างหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ คำว่า logical ในภาษาไทยเราใช้คำว่าตรรกะนะคะ ตามความหมายในพจนานุกรมตรรกะก็คือความตรึก ความคิดอย่างใช้เหตุผลนั่นเองค่ะ ดังนั้นการคิดอย่างมีตรรกะหรือว่า logical thinking เนี่ยมีหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดแบบมีลำดับใช่ไหมคะ หรือการคิดหลากหลายแง่มุมเหมือนที่เราได้ทำใน Six Hats หมวก 6 ใบด้วยกันค่ะ และยังมีการคิดโดยการจำแนกค่ะ การจัดกลุ่มนะคะ และการเชื่อมโยงค่ะ โดยมีหลักการสำคัญก็คือการให้เหตุผล รวมถึงหลักฐานนะคะ เพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่เราคิดนั้นน่ะจริงหรือไม่จริงนั่นเองค่ะ เราไปดูการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะ ในการแก้ปัญหาแต่ละครั้งถ้าเราใช้เหตุผลเนี่ย เราจะต้องมีกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาพิจารณาค่ะ โดยสามารถใช้เพิ่มเติมก็คือ การใช้เหตุผลค่ะ และการใช้ประสบการณ์ค่ะ อย่างที่นักเรียนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ เวลาเราแก้ปัญหาใช่ไหมคะ หลายคนก็วิธีนี้จะใช้แก้ด้วยเหตุผล บางคนก็อาจจะใช้แก้ด้วยการมีประสบการณ์กับเรื่องนี้มาก่อน ก็มีวิธีการคิดหรือวิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ ซึ่งไม่ว่านักเรียนจะใช้เหตุผลหรือประสบการณ์เนี่ย นักเรียนจะต้องอธิบายวิธีการแก้ปัญหาของตัวเองได้นะคะ โดยคาดหวังผลลัพธ์ที่จะตามมาค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาโฟกัสที่การใช้เหตุผลก่อนนะคะ การแก้ปัญหานะคะ อย่าลืมว่าจะต้องมีกฎเกณฑ์นะคะ หรือเหตุผลมาอ้างอิงนะคะ เพื่อนำไปสู่วิธีการแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ โดยมีเงื่อนไขที่ว่าผลลัพธ์ของการแก้ปัญหานี้จะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เริ่มต้น ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ที่ 1 ค่ะ หากคุณแม่ให้นักเรียนซักถุงเท้าด้วยตัวเอง โดยบอกว่าอย่าลืมใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะ นักเรียนมีวิธีในการซักถุงเท้าอย่างไรบ้างคะ สามารถพอสวิดีโอแล้วเขียนข้อความของตัวเองก่อนได้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีการของคุณครูด้วยกันค่ะ อย่าลืมว่าเงื่อนไขของเราคือต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะคะ วิธีการซักถุงเท้าของคุณครูก็คืออันที่ 1 เอาน้ำใส่กะละมังค่ะ อันที่ 2 คือเทผงซักฟอกใส่น้ำยาซักผ้าอะไรก็ได้ที่เราใช้ที่บ้านนะคะ อันที่ 3 คือแช่ถุงเท้าไว้ 15 นาที และอันที่ 4 ก็คือซักถุงเท้าค่ะ ข้อที่ 5 ล้างน้ำสะอาด ข้อที่ 6 เราใช้เงื่อนไขของเรานะคะ ก็คือใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ และข้อที่ 7 แช่ทิ้งไว้อีกประมาณสัก 5 นาทีนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะนำถุงเท้าที่เราซักเสร็จแล้วน่ะไปตากให้แห้งค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการใช้เหตุผลเนี่ยหลายครั้งที่เราจะต้องมาพิจารณาว่ามันจะเป็นจริงหรือประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์เริ่มต้นค่ะ สมมติว่าคุณครูเอาข้อที่ 5 ไปไว้ข้อที่ 1 นะคะ อยู่ๆมาก็ล้างน้ำสะอาดเลย นักเรียนจะซักถุงเท้าเสร็จไหมคะ หรือครูใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนเลย เอาข้อ 6 มาไว้ข้อที่ 1 เอาข้อ 7 มาไว้ข้อที่ 2 เราจะซักถุงเท้าได้สะอาดตามที่เราต้องการไหมคะ คำตอบก็คือไม่ใช่ไหมคะ ดังนั้นการเรียงลำดับเหตุการณ์ โดยการใช้เหตุผลเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถหาวิธีในการแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผลค่ะ เรามาดูสถานการณ์ที่ 2 กันนะคะ วันนี้เป็นวันพุธค่ะ สมมุตินะคะ นักเรียนมีการบ้าน 3 วิชาคือวิชาภาษาไทย ให้คัดลายมือค่ะ ศิลปะให้วาดภาพแจกัน และภาษาอังกฤษให้เติมคำ2หน้าค่ะ โดยที่คำว่าโดยที่คือการกำหนดเงื่อนไขแล้วนะคะ วิชาภาษาอังกฤษเรียนทุกวันค่ะ วิชาภาษาไทยเรียนทุกวันอังคาร วันพุธ และวันศุกร์ ส่วนวิชาศิลปะเรียนสัปดาห์ละครั้งนะคะ นักเรียนจะมีวิธีการจัดการยังไงคะ ลองเขียนลำดับขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ เรามาพิจารณาเงื่อนไขด้วยกันนะคะ การบ้านเรามีทั้งหมด 3 วิชาค่ะ ก็คือภาษาไทย ศิลปะ และภาษาอังกฤษค่ะ แต่เงื่อนไขของเราข้อที่ 1 ก็คือว่าภาษาอังกฤษเรียนทุกวัน นั่นหมายความว่าพรุ่งนี้คุณครูอาจจะเรียกตรวจการบ้านก็ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องเขียนวิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ 1 ค่ะ ต่อไปเราจะเหลือวิชาภาษาไทยและศิลปะ วิชาไหนที่เราจะเจอคุณครูก่อนคะ คำตอบก็คือวิชาศิลปะจะเรียนอีกครั้งในวันศุกร์ ส่วนขอโทษค่ะ วิชาภาษาไทยจะเรียนอีกครั้งในวันศุกร์ ส่วนศิลปะจะเรียนอีกครั้งก็คือสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องเรียงลำดับในการทำการบ้านก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และศิลปะนั่นเองค่ะ คุณครูมีคำถามให้นักเรียนลองมาเล่นกันดูนะคะ คำถามมีอยู่ว่ามีสาวสวย3คนนะคะ ความจริงแล้วคนหนึ่งเป็นนางฟ้า คนหนึ่งเป็นปีศาจ ส่วนอีกคนเป็นมนุษย์ค่ะ ซึ่งนางฟ้าเนี่ยเขาจะพูดแต่ความจริงเสมอเลยนะคะ ส่วนปีศาจจะพูดแต่ความเท็จ และมนุษย์จะพูดความจริงบ้าง ความเท็จบ้าง ผลปรากฏว่าหญิงสาวผมสีดำกล่าวว่าฉันไม่ใช่นางฟ้า หญิงสาวผมสีบรอนซ์กล่าวว่าฉันไม่ใช่มนุษย์ และหญิงสาวผมสีทองกล่าวว่าฉันไม่ใช่ปีศาจ สรุปแล้วใครเป็นนางฟ้า ใครเป็นปีศาจ และใครเป็นมนุษย์คะ ใครได้คำตอบแล้วนะคะ ตอบมาใต้คลิปนี้เลยนะคะ คนที่ตอบถูก2คนแรกนะคะ คุณครูจะจัดส่งของขวัญไปถึงบ้านเลยค่ะ สำหรับนักเรียน Summer Smart Classroom นะคะ เรามาลองฝึกคิดการใช้เหตุผลด้วยกันค่ะ คุณครูจะมีใบงานนักเรียน2ใบงาน คือใบงานที่8นะคะ เรื่องเงื่อนไขแสนสนุกค่ะ ในคำถามนะคะ ก็จะมีสถานการณ์ตัวอย่างให้ และเงื่อนไขที่นักเรียนจะต้องแก้ปัญหาด้วยกันค่ะ ลองเขียนมานะคะ และอย่าลืมอธิบายเหตุผลว่าก่อนหลังลำดับนี้เหตุผลคืออะไรค่ะ และใบงานที่9นะคะ เป็นการทดลองแสนหรรษาค่ะ ให้ทุกคนลองจินตนาการหรือจะลองทดลองด้วยตัวเองนะคะ หาวัสดุที่มีมาใช้ในการทดลองก็ได้นะคะ เพื่อหาคำตอบตามโจทย์ที่คุณครูให้ไว้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของการให้เหตุผลเชิงตรรกะ โดยใช้เหตุผลเนี่ยก็จบลงไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนกันอย่างดีนะคะ สำหรับวันศุกร์นี้นะคะ ห้องเรียนของเรานะคะ จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดของเราในการคิดเหตุใช้เหตุผลค่ะ ยังไงพบกันวันศุกร์นี้เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ ลิงก์ครูจะแปะให้ใน Google Classroom ค่ะ และพบกันในวันศุกร์นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ